วันนี้อยากกินตำตีนไก่ครับทุกคน ใส่ขนมจีนนะครับ ผมก็เลยต้มน้ำปลาร้านะครับ ที่แม่ทำเอามาทำแบบว่ากินง่าย ๆนะครับ ผมสไตล์ของผมเลย ก็คือมีอะไรเราก็เอามาทำนะครับ ในครัว พอดีน้ำปลาร้าที่ซื้อมากินมันหมด แต่ก็แล้วเอ้แม่เราก็ทำปลาร้านี่ เราก็เลยเอามาต้มนะครับ ต้มน้ำปลาร้ามามาทำกันครับ ใส่พริกนะครับ กระเทียมลงไปตามชอบนะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วก็ตำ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 นะครับผม พอแหลกแล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้านี่ผมต้มเองนะครับ น้ำปลาร้าใส่ใบหม่อนหลังบ้านนะครับ ผม น้ำปลาร้าลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกครับทุกคน มันจะมีความนัวนะครับ ผมน้ำมะตามชอบนะครับ เปรี้ยวเผ็ดนะครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับ น้ำตาลมะพร้าวเราก็จะใส่ประมาณช้อนไม่เกินสองช้อนนะครับ น้ำตาลมะพร้าวตอนนี้เราจะโขลกน้ำตาลมะพร้าวให้เข้ากันหอมมากเลยทุกคน <laughs> หอมหอมแล้วเสน่ห์ของส้มตำนะนี่มะนาวบีบลงไปหอมมากหิวแล้วผงชูรสตามชอบครับทุกคนผงชูรสตามชอบเลย เราจะใส่ตีนไก่ต้มนะครับ ที่เราต้มยำเหลือไว้เนี่ย เทลงไปนะครับ กับขนมจีนนะครับยั่ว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 เลยนะครับทุกคนอืมตำร้อยครั้งอร่อยร้อยครั้ง เพราะว่าเราทำเองกินเองเราก็ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะครับ ทุกคน หิวแล้วนะครับ หิวแล้วครับ พอได้ที่เราก็จะเทเสิร์ฟ เสิร์ฟครับทุกคนมากินกันครับทุกคนตำตีนไก่ครับตำร้อยครั้งอร่อยร้อยครั้งนะครับผม น้ำปลาร้านะครับ ที่แม่ทำเรามาต้มเองนะครับ หอมมากนี่ผมไม่ได้ใส่เยอะไม่ชอบเค็มนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ